เออ ขอให้เธอ อยากยืนอีกสักครั้ง ด้วยพลัง อันแกร่งกล้า ท้าลม ฝน อย่ายอมแพ้ กับปัญหา มาประจน ก้าวหลุดพ้น หนทางใหม่ ให้ ตัวเอง
วันนี้ผมรู้ว่าจะต้องมา featuring กับ The Rube นะครับ แล้วก็ได้ดีไซน์เป็นแบบมีความหรูหราตามแบบฉบับของ The Rube แต่ว่าใส่ texture ของความอวกาศในแบบเห็นเชียแล้วก็มีความเปรี้ยวความแซ่บนะฮะ เหมือนตัวคนใส่
ไม่เคยผิดหวังกับชุด
แล้วก็ ที่สำคัญมี texture แบบเล่นแสงด้วย
ว้าว
ครับ เหมาะกับคนที่แบบหิวแสงอย่างผม
<laughs> เดี๋ยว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 
ไม่ใช่แล้ว ไปเรื่อยแล้ว ไม่ห้ามกันเหรอ
The Rube ก็มีอยู่ชุดเดียวอยู่แล้วครับ เป็นคอนเซปต์ครับผม
ไม่ใช่ยูนิฟอร์มไง เรามียูนิฟอร์มของเราแล้ว
เป็นยูนิฟอร์มที่แบบว่า เป็นเอกลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างไทยกับสากลนะครับผม
ครับ
ชุดยังพิเศษขนาดนี้นะครับผม เพลงจะพิเศษขนาดไหนติดตามได้นะครับ ในรายการนักผจญเพลงเร็วๆนี้ครับผม
และ ใน วันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่